ในสายตาของเขาชุดชั้นในกันหนาวใดๆ ก็ไม่มีสิทธิ์พูดถึง หลักการเลือกซื้อชุดชั้นในกันหนาวคือเลือกให้ถูกไม่ใช่เลือกที่แพงผู้หญิงทุกคนเข้าใจ ชุดชั้นในกันหนาวแบบสาม in หนึ่งนี้ใส่สบายมาก ยังมีผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอีกมากที่ไม่รู้ว่า การซื้อชุดชั้นในกันหนาวมีสี่อย่างที่ควรซื้อและสี่อย่างที่ไม่ควรซื้อ อย่างแรกอย่าซื้อเสื้อคลุมหนาๆแบบที่ใส่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่เพียงแค่อ้วนและไม่น่าดู ยังทำให้การเคลื่อนไหวลำบากและทำให้เหงื่อออก ควรซื้อแบบที่มีประสิทธิภาพการกันหนาวแบบสาม in หนึ่ง ใช้ความหนาแน่นในการกันหนาวไม่ใช่ความหนา อย่างที่สองอย่าซื้อเสื้อกันหนาวขนเป็ดคุณภาพต่ำเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ความสามารถในการกันหนาวไม่เพียงพอ แถมยังต้องจ่ายเป็นพันๆ ควรซื้อแบบที่มีประสิทธิภาพสาม in หนึ่ง ใช้เป็นชุดชั้นในกันหนาวได้ ยังใช้เป็นเสื้อกระชับสัดส่วนได้ หนึ่ง ตัวเทียบเท่ากับ สาม ชิ้นที่คุณใส่ปกติ เท่ากับชุดชั้นในเสื้อกันหนาว รัดเอว อย่างที่ สาม อย่าซื้อแบบที่ฟองน้ำหลวมๆไม่มีเส้นเย็บที่แน่นอน ไม่เพียงแค่ฟองน้ำว่างเปล่า ยังไม่สะดวกในการทำความสะอาด ใส่ในเครื่องซักผ้าหมุน สองสาม ครั้งก็เบี้ยวเสียรูป ส่งผลต่อประสบการณ์การใส่ครั้งที่ สอง มาก ควรซื้อแบบที่เย็บด้วย สี่ เข็ม หก เส้นแบบไร้โครง ด้านล่างเย็บ สอง เข็มแน่น รองรับหน้าอกของคุณอย่างแน่นหนา ไม่ว่าจะกระโดดขึ้นลงก็ไม่ทำให้ฟองน้ำหลุดหรือว่างเปล่า ใช้เสร็จแล้วโยนในเครื่องซักผ้าก็ไม่เสียรูปเลย อย่างที่สี่อย่าซื้อแบบที่ยี่ห้อไม่ดีและเสียหายง่าย ใส่ออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกอับอายมาก ควรซื้อแบบที่สวมใส่ได้หลากหลายและดูอ่อนไหว ยังช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ของผู้หญิง ชุดชั้นในกันหนาวสามร่างกายแบบเยอรมัน ใช้ผ้าทอเยอรมันเป็นหลัก ชั้นนอกกันลมด้านในให้ความอบอุ่น สามารถล็อกความร้อนที่ร่างกายปล่อยออกมาได้อย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ดีมาก ฤดูหนาวนี้มีมาแล้ว ไม่ต้องใส่หลายชั้นทั้งในและนอก ยังไร้รอยต่อและสวมใส่สบาย อากาศจะเย็นลงมาก ใส่มาแล้วอุ่นสบาย เป็นสินค้าที่ดีจริง ๆ ใส่แล้วอุ่นสบายมาก ไม่ต้องใส่ชุดชั้นใน ยังช่วยกระชับสัดส่วน ไม่ว่าคุณจะอ้วนหรือผอมก็ใส่ได้ อบอุ่นและทำให้ดูผอมไม่อ้วน เนื้อผ้าสัมผัสผิวสบายไม่ระคายเคือง ใส่เดี่ยวหรือเป็นชั้นในก็สวยมาก บีบหน้าท้องสองชั้น สามารถรัดหน้าท้องของเราได้ ยังช่วยให้เรายืนตรงโดยไม่ตั้งใจ การออกแบบรองรับหน้าอกที่ไม่เหมือนใคร เลือกใช้ผ้าทองคำที่ให้ความอบอุ่นดีกว่า กระชับหน้าอกได้ดีกว่าโดยไม่รู้สึกตึง โปรโมชั่นพิเศษจำกัดเวลา สาม วัน สาวๆที่ชอบรีบคลิกสั่งซื้อใต้คลิปเลยค่ะ